โอ้โห ใหญ่มาก ใหญ่มาก ยังไงเนี่ย โอ้โห เอาลอยอีก ลอยอีก ลอยอีก ได้ไหม ได้อยู่นะผมว่า เอางี้เลยไหม เฮ้ยเฮ้ยโดดได้ไหมเฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะเพื่อน ได้ว่ะ เฮ้ย ได้ได้ได้ว่ะ ได้ว่ะ เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ เฮ้ย ผม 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 เอา เอาอย่างนี้แล้วกัน เอาเพื่อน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  มาแล้ว อุ้ยโดนด้วย โอ้ยไม่เอาแล้วจ้า ผมกลัว โอเค ไปแล้วไปแล้ว โอเค อยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วนะจริงๆ ไปสิจ้า เฮ้ย ผมได้ยิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวยแล้วเว้ย สวยแล้วเว้ย ไม่น่าเลย ทำอะไรเนี่ย ช้ามาก ทำไมวิ่งช้ามากวะอันนี้ ไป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 หาที่ก่อน ได้ไหม ได้อยู่แหละ เฮ้ย มันเห็นผมแล้วว่ะ เอ้ย จมน้ำไป จมน้ำไปดิ โอ้ยโอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นรีบขึ้น เอาลงต่อ เอาขึ้นขึ้นขึ้นหายใจก่อน เอาลงต่อ เอาลง <laughs> เอ้ย โดนยิงเว้ย โดนยิง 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 เฮ้ย โดนยิงอย่างหนักเลยว่ะ ผมต้องเปลี่ยนแล้วว่ะ ผมเปลี่ยนก่อน เอาเอาเอา ตานี้ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนยิงไปดิ เพื่อนยิงไปดิ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เป็นไร คอมเป็นไร